ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ ASEAN กลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่โลกจับตามองมากที่สุด ไม่ใช่เพียงเพราะเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตหรือความหลากหลายทางวัฒนธรรม แต่เพราะที่นี่คือเวทีใหม่ของการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์และการทหาร มหาอำนาจทั้งสหรัฐอเมริกาจีนรัสเซีย และแม้กระทั่งญี่ปุ่นต่างก็ต้องการมีอิทธิพลต่อภูมิภาคนี้ และล่าสุดสิ่งที่ทำให้วงการความมั่นคงต้องสั่นสะเทือน ก็คือข่าวการที่ญี่ปุ่นเตรียมเสนอโครงการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธ Aegis Ashore ในบางประเทศของ ASEAN นี่คือการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ เพราะหากเกิดขึ้นจริงไม่เพียงแต่จะสร้างเกราะป้องกันทางทหารให้แก่ชาติที่เข้าร่วมเท่านั้น แต่ยังจะพลิกสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ทั้งภูมิภาคอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน Aegis Ashore คือระบบป้องกันขีปนาวุธภาคพื้นดินที่พัฒนามาจากเทคโนโลยี Aegis Combat System ซึ่งเดิมทีถูกติดตั้งบนเรือรบพิฆาตของกองทัพเรือสหรัฐ ระบบนี้ทำงานโดยใช้เรดาร์ตรวจจับระยะไกล สแพลบหนึ่งหรือเวอร์ชันใหม่สแพลบหกร่วมกับจรวดสกัดกั้นแอแซมลบสามและแอแซมลบหกที่สามารถยิงขึ้นไปทำลายขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามในชั้นบรรยากาศได้ นั่นหมายความว่าชอสามารถป้องกันได้ทั้งขีปนาวุธพิสัยสั้นพิสัยกลาง และแม้แต่ขีปนาวุธร่อนที่มุ่งเป้ามายังเมืองหรือฐานทัพที่สำคัญ จึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าประเทศใดก็ตามที่ได้ระบบนี้ไปจะเสมือนมีโล่เหล็ก คุ้มครองจากภัยคุกคามขีปนาวุธทันทีสำหรับญี่ปุ่นนั้นการเสนอติดตั้งระบบ Aegis Ashore ให้ประเทศ ASEAN ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในนโยบายความมั่นคง ก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นมักจะจำกัดบทบาททางทหารของตนเองตามรัฐธรรมนูญหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาญี่ปุ่นได้แก้ไขท่าทีเปิดทางให้กองกำลังป้องกันตนเองมีบทบาทเชิงรุกมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือ และจีนการมองออกไปนอกภูมิภาค และเข้ามามีบทบาทใน ASEAN จึงเป็นกลยุทธ์ใหม่ที่สะท้อนว่าญี่ปุ่นไม่ต้องการปล่อยให้จีนมีอิทธิพลเพียงฝ่ายเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คำถามสำคัญคือ แล้วประเทศไทยอยู่ตรงไหนในสมการนี้ ไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทั้งจีนและสหรัฐ การเข้าร่วมโครงการไวดัตที่เกี่ยวข้องกับระบบป้องกันขีปนาวุธจากญี่ปุ่นย่อมหมายถึงการขยับเข้าใกล้พันธมิตรตะวันตกมากขึ้น และนั่นอาจทำให้จีนไม่พอใจไทยมีประวัติศาสตร์ที่พยายามรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจมาโดยตลอด แต่หากญี่ปุ่นเสนอโครงการนี้จริงไทยจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษหากพิจารณาในเชิงยุทธศาสตร์ การที่ไทยได้ระบบ Aegis Ashore มาติดตั้งไม่ว่าจะในพื้นที่กรุงเทพมหานครภาคตะวันออกหรือชายฝั่งอ่าวไทย จะทำให้ไทยสามารถป้องกันตนเองจากภัยขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นปัจจุบันภัยคุกคามด้านขีปนาวุธในภูมิภาคกำลังเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลของจีนขีปนาวุธร่อนของเกาหลีเหนือหรือแม้แต่ความพยายามพัฒนาขีปนาวุธของประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ เช่นเวียดนามหรือเมียนมาในสภาวะแบบนี้การที่ไทยยังไม่มีระบบป้องกันขีปนาวุธขั้นสูงถือเป็นจุดอ่อนสำคัญ การเข้าร่วมโครงการกับญี่ปุ่นจึงอาจเป็นทางเลือกที่ช่วยเสริมความมั่นคงให้ไทยได้อย่างก้าวกระโดดแต่อีกด้านหนึ่ง ความเสี่ยงก็มีมากเช่นกันหากไทยยอมรับระบบจากญี่ปุ่นจริงย่อมหมายความว่าประเทศจะต้องเปิดฐานทัพและโครงสร้างพื้นฐานทางทหารให้กับเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยสหรัฐและญี่ปุ่น ซึ่งจะกลายเป็นจุดที่จีนมองว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อผลประโยชน์ของตนเองในภูมิภาคจีนอาจตอบโต้ด้วยการเพิ่มกำลังทางทหารบริเวณใกล้ไทย หรือแม้แต่หันไปเสริมสัมพันธ์ทางทหารกับประเทศเพื่อนบ้านของไทย เช่นกัมพูชาและลาว เพื่อสร้างแรงกดดันกลับมา หากสถานการณ์เป็นเช่นนั้นจริงไทยอาจกลายเป็นสนามแข่งขันเชิงอำนาจแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ในระดับ ASEAN การที่ญี่ปุ่นเสนอโครงการ Aegis Ashore จะไม่ใช่เพียงประเด็นไทยเท่านั้น แต่จะเป็นการสร้างวิมิสเวียวที่เปลี่ยนสมดุลทางทหารทั้งหมด สมมติว่าฟิลิปปินส์เวียดนาม และไทยเข้าร่วมพร้อมๆกัน สิ่งนี้จะกลายเป็นแนวป้องกันขีปนาวุธที่ครอบคลุมเกือบทั้งทะเลจีนใต้ และทำให้จีนสูญเสียความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในทันที ในทางกลับกันหาก ASEAN บางประเทศเลือกเข้าร่วมแต่บางประเทศไม่เข้าร่วมก็อาจทำให้เกิดการแบ่งขั้วชัดเจนระหว่างประเทศที่อยู่ใกล้ชิดกับจีน และประเทศที่อยู่ใกล้ชิดกับสหรัฐและญี่ปุ่นมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ความเป็นเอกภาพของ ASEAN สั่นคลอนนอกจากนี้ยังต้องไม่ลืมประเด็นด้านต้นทุน ระบบยุทธวเป็นเทคโนโลยีที่มีค่าใช้จ่ายสูงมากการติดตั้งหนึ่งระบบอาจใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ยังไม่นับค่าบำรุงรักษาและการฝึกอบรมกำลังพลหากไทยจะเข้าร่วมจริงรัฐบาลจะต้องอธิบายกับสังคมว่าทำไมการลงทุนนี้ถึงจำเป็น ขณะที่คนไทยจำนวนมากยังมองว่าปัญหาที่สำคัญกว่าคือเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชน หากไม่สามารถสร้างความเข้าใจในวงกว้างได้การลงทุนด้านนี้อาจกลายเป็นประเด็นการเมืองภายในที่ร้อนแรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรก็ตาม เมื่อมองในระยะยาวระบบป้องกันขีปนาวุธอย่าง Aegis Ashore ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้น แต่คือสัญลักษณ์ของพันธมิตรหากไทยเข้าร่วมนั่นจะเป็นสัญญาณชัดเจนว่าไทยกำลังขยับตัวไปอยู่ในวงโคจรด้านความมั่นคงของสหรัฐและญี่ปุ่นมากขึ้น และจะมีผลต่อการจัดลำดับความสัมพันธ์ทางทหารใน ASEAN ทั้งหมด เพราะประเทศอื่นก็จะจับตาดูว่าการตัดสินใจของไทยจะสร้างความได้เปรียบหรือเสียเปรียบอย่างไรทั้งหมดนี้ทำให้ประเด็นเรื่องญี่ปุ่นเสนอติดตั้ง Aegis Ashore ใน ASEAN กลายเป็นเกมเปลี่ยนสมดุลที่แท้จริงสำหรับไทยแล้วนี่ไม่ใช่เพียงการตัดสินใจว่าจะรับอาวุธใหม่หรือไม่ แต่คือการตัดสินใจว่าจะเลือกอนาคตด้านความมั่นคงแบบใดจะยังคงรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจ หรือจะเลือกเข้าร่วมแนวป้องกันขีปนาวุธของญี่ปุ่นและสหรัฐเพื่อเสริมความมั่นคงในระยะยาว แต่เสี่ยงต่อแรงกดดันจากจีนในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการทูตหรือแม้กระทั่งความมั่นคงตามแนวชายแดนคำถามนี้ไม่มีคำตอบง่ายต่อแต่สิ่งที่แน่นอนคือการแข่งขันทางทหารใน ASEAN กำลังทวีความเข้มข้นขึ้นทุกวันและการตัดสินใจของไทยในเรื่องนี้ จะเป็นบททดสอบสำคัญที่สะท้อนว่าเราจะยืนอยู่ตรงไหนในภูมิทัศน์ความมั่นคงแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด